ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอ้
น้ำลายไหล เอาดีไหม แล้วแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเป็นแบบนั้นเลยอ่ะโหอร่อยว่ะ นี่ทุกคน ดูสิคะว่านั่นใคร พี่อาร์ตประสุทธิ์เรามาอุดหนุนหมูกันดีกว่า ลูกค้าเยอะมากนะคะ แล้วเราจะ ไปอุดหนุนเขายังไง ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอ้เราก็ว่าใคร ทำอะไรอยู่แถวแล้วอยู่แถวนี้
โอ้ยจำไม่ได้พี่อาร์ต จะมาซื้อของแต่ว่าลูกค้าเยอะมาก
ใช่
คิดถึงนะ
คนแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวอุดหนุน
แล้วโอ้โหถือเนี่ยไม่ธรรมดา
จำไม่ได้ นี่เพิ่งมาซื้อเลยเมื่อกี้เลยกล้องอ่ะ
ใช่ไหม
บ๊ายบายเดี๋ยวอุดหนุนกันค่ะรอให้ลูกค้าเขาได้ถ่ายรูปกับพี่อาร์ตก่อนนะโอ้โหคนเยอะมาก คิวเยอะมากนะคะทุกคนมาอุดหนุนกันนะคะวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ฮะ ใช่เลยฮะพรุ่งนี้ก่อน
อ๋อพรุ่งนี้อีกวันนึงนะคะพี่อาร์ตอยู่พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้วันโอเคขอบคุณครับ
ไม่ต้องรอให้ไปกินที่บ้านกินบนรถเลยจ้า <laughs> เพราะว่าไม่ไหวแล้ววันนี้นะไปซื้อกล้องแล้วก็ไปซื้อขนมกล้วยเบรกแตกแล้วก็จะไปอุดหนุนพี่อาร์ตนี่แต่พี่อาร์ตให้มาค่ะพี่อาร์ตไม่ยอมคิดเงินน่ารักมากนี่เราก็อยากไปอุดหนุนพี่เนาะ นี่ทุกคน น้ำลายไหล เอาดีไหม โต๊ะแอร์ก่อน ทุกคนสมคำล่ำลือสมแบบที่ลูกค้ารอเยอะอ่ะ อร่อยมาก มีสองน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเผ็ดๆกับน้ำจิ้มหวานๆ กรอบอร่อยมากแล้วแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ คนไหนที่แบบยืนรออย่าซีเรียสอย่างหงุดหงิดนะคะเพราะว่าสมการรอคอยจริงๆโหอร่อยว่ะ เชื่อไหมคะทุกคนว่าหนูเล็กอะตั้งใจจะสั่งหมูของคุณชายเขาเนี่ยนานมากแล้วนะแต่โทรไปสั่งก็ไม่พอโทรไปสั่งก็หมดโทรไปสั่งก็แบบไม่มีคิวส่งแบบนี้ตลอดภายใน1 ปียังไม่ได้กินสักทีวันนี้เรามาเดินแฟชั่นไอแลนด์ก็เลยมาเจอพี่อาร์ตก็เลยแบบโอ้โหซื้อกล้องใหม่ด้วยอะเอาเลยฉลองกล้องใหม่ โหอร่อยว่ะ confirm ค่ะ